ครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีก็ด้วยนะครับพวกผมคนเดินฮันใน Pattun นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากก็ มาทำนี่ครับ นี่ จะถามว่านี่คืออะไรครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาถ่ายบ้านผมตัวเองนะครับ มาเนื่องจากฉลองไม่มีอะไรทำครับ <laughs> ก็อันนี้ผมเพิ่งจับมาจากการโรงเรียนนะครับจับจากวันเสาร์มา วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านกัน <coughs> ในส่วนตัวของบ้านกันนะครับ ว่าบ้านของ Pattun เนี่ยมีอะไรมั่งนะครับ เพราะเนื่องจากผมไม่มีอะไรทำแล้วก็ฉลอง 4000 ซับด้วยเป็นการฉลอง 4000 ซับอย่างหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็อันนี้มาเข้ามาในบ้านก็จะเป็น รถของพ่อผมนะครับรถเป็นตัวรถของพ่อผมที่พ่อผมซื้อมาครับ แล้วก็มีหมาโง่เฝ้าอยู่หน้าบ้าน <laughs> จะสังเกตได้ว่านี่คือรอบสภาพรอบบ้านของผมครับจะเป็นไงครับ ก็คือดูรกมากครับ เนี่ยบ้านผม สภาพอากาศก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ส่วนโน้นก็ตึกอยู่สร้าง อันนี้คือโซนทำอาหารนะครับ โซนทำอาหารหรือว่าโซนที่พ่อกับแม่ผมเอาไว้ทำกับข้าวไว้ขายของครับ ตอนนี้พ่อแม่ผมไปขายของอยู่นะ ก็มีพวกโซนทำอาหารทำกับข้าว แล้วก็มีเตาแก๊ส3เตาเลยนะครับ มีถังแก๊สอยู่2ถังครับ เตาแก๊ส3เตา ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เอาไว้ล้างจานนะครับ เป็น โซนไว้สำหรับล้างจานของผม ตอนเย็นผมก็จะมาล้างจานกันที่นี่นะครับ อันนี้ก็ซิงค์ล้างจานอันนี้พวกเก็บพวกหม้อไหกระมังนะครับ อันนี้ก็คือทีวีที่พ่อไว้ดูข้างนอกครับ ตรงนี้เป็นของจัดเก็บครับ แล้วก็มีดัมเบลให้ผมยกเล่นด้วย อุ้ยสัตว์หนักชิบหายเลย โอเค มา ตรงส่วนนอกบ้านก็มีแค่นี้แหละครับบ้านผมแล้วก็นาฬิกาโง่ๆหนึ่ง จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาถ่ายทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านนะไปดูส่วนนี้ก่อน นี่คือส่วนนี้ผมเอาไว้ตากผ้าซักผ้านะครับ มีพวกชุดอะไรต่างๆที่ผมเตรียมซักผ้า อันนี้คือเครื่องซักผ้านะครับ ใช้มาแล้ว4 ปีนะครับ4 ปี ตอนนี้แม่งก็เก่ากึกไปแล้วครับ ไอโซนด้านเห็นด้านล่างไม้แผ่นนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ พังแล้วครับ ก็คือตรงข้างล่างอ่ะ ถ้าไม่มีไม้มากั้นอ่ะ เสียงเครื่องซักผ้าจะดังแล้วก็มันจะ error ระหว่างซักผ้า ส่วนนี้ก็ราวตากผ้าครับ โอเค เมื่อกี้ไปมุมขวาจะมีอยู่มุมขวา ตรงนี้มีถังน้ำแข็ง เก็บพวก ของที่แม่ผมเอาไว้ขายของแล้วก็ของแช่เย็นต่างๆครับ นี่ก็ โอเค เราจะไปดูส่วนด้านข้างด้านขวากันครับ <coughs> ด้านขวาผมก็ตรงนี้ก็มี ขวดน้ำ <laughs> เป็นขวดโซนที่เรียกว่าโซนไว้เก็บพวกของขายครับ ของเก่าขายตรงนี้ก็ ที่จริงตรงนี้ตอนเด็กผมเคยเลี้ยงปลานะ แต่ตอนนี้ปลาหายไปหมดแล้ว เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ดีครับ อุ้ยกระจก <laughs> ไม่ให้เห็นหรอก หรือว่าใครเห็นก็โชคดีไปครับ อันนี้คือส่วนด้านขวาของผมนะ จะมี ลานกว้าง ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนที่ไม่มีใครมาเลยครับ และอีกอย่างเป็นโซนที่เอาไว้เก็บพวกของเก่าครับ อย่างเช่นตู้เนี้ย ตู้เป๊ปซี่อันเนี้ย เป็นตู้เก่าแล้วนะ ที่จริงเนี้ย ตู้เก่าแล้ว แต่พ่อผมเอามาเก็บเรียบร้อย แล้วจากนั้นก็ ตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปนะเพราะว่า กับระเบิดมันเยอะมากครับ <laughs> ไม่ต้องถามกับระเบิดคืออะไรครับก็คือไอ้ขี้หมานี่แหละ บ้านผมเลี้ยงหมา4ตัวครับ ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องไปไม่ได้ครับขี้หมาเยอะครับกับระเบิดโอเคเราก็จะมาดูในส่วนในของบ้านกันนะครับเข้าไปในบ้านกันเลยเย้ มา เข้ามาอย่างแรกนะครับก็ มีเครื่องเล่นซีดีเก่าๆของพ่อผมครับแล้วก็อันนี้ที่วางรองเท้า ส่วนนี้ก็คือพวกของชั้นวางของต่างๆของเก่าของเก่ากึกเลย แล้วก็ไมโครเวฟครับไมโครเวฟมี2อันครับไอ้นี่พังไปแล้วครับข้างในเนี่ยมันดำหมดแล้ว ใช้อันนี้แทนครับแล้วก็มีหิ้งพระครับ ตรงนี้นี่ตู้เย็นครับแล้วก็หม้อหุงข้าวตู้เย็นนี่ขาดไม่ได้ครับ เป็นเสบียงไว้สำหรับให้ผมกินครับเนี่ยขนมปังของโปรดผมเลย แล้วก็มีพวก เก็บน้ำพริกอะไรเงี้ยที่ไว้ขายของไว้พรุ่งนี้ครับแล้วข้างๆกระจก <laughs> ไม่ถ่ายติดกระจกโอเค อันนี้คือพวกของเก่าหมดเลยนะที่บ้านผมเนี่ยมันจะมีแต่ของเก่า ส่วนตัวในบ้านนี่ตรงนี้จะมีห้อง2ห้องนะครับ ห้อง2ห้องห้องนี้เป็นห้องของน้าที่เขามาเช่าห้องส่วนนี้ก็เป็นห้องที่น้าเช่าห้องครับ อันนี้จะถามนะครับว่าห้องผมนะมันอยู่ไหนนะครับก็ ห้องผมนะครับจะ เดี๋ยวเฉลยแล้วกันห้องผมอ่ะไม่ใช่ห้องนั้นนะครับไม่ใช่ห้องนั้นห้องผมอยู่นี่อันนี้คือห้องส่วนตัวของผมนั่นจะแต่แปะชื่อ Pattun แล้วก็ นี่คือหมาผมครับสมาชิกหมา1ตัวไงเจ้าหมาน้อย อันนี้คือตะกร้าผ้าครับ มีห้องน้ำ2ห้อง ห้องน้ำ2ห้องนะครับ ไปข้างใน ไปมานี่สภาพห้องน้ำของผมเป็นอย่างนี้ครับ เป็นห้องน้ำที่ ใช้อยู่มาแล้ว4ปีครับ ก็เหมือนเดิมครับสภาพเหมือนเดิม แล้วก็มีพวกขวดแชมพูแล้วก็กระจกอีกแล้ว นี่ก็ เก่ามากเลยนะครับ เก่ามากเลยห้องน้ำผมเนี่ย อันนี้คือห้องนอนพ่อแม่ผมครับที่จริงอยากให้ถ่ายเข้าไปนะแต่มันล็อกอะ มันสะเดอกกรไม่ได้มันมีกุญแจล็อกครับเอาง่ายช่างเถอะครับยังไงก็ห้องพ่อแม่ผมก็เข้าไปไม่ได้ครับ ใครที่อยากจะดูห้องพ่อแม่ผมก็เข้าไปเลยครับส่วนนี้ห้องน้ำชายครับแต่ว่าห้องน้ำนี้ส่วนใหญ่ผมจะเข้าเอาไว้เข้าใน กรณีฉุกเฉินมากนะครับสภาพห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้ครับ ไม่เปิดไฟแล้ว <laughs> ตายไอ้ห้องเนี้ยไอ้ห้องน้ำอันเนี้ยเอาไว้เป็นห้องน้ำหญิงนะที่จริงมันเป็นห้องน้ำหญิงเนี่ยแต่ว่า ผมพ่อและแม่ใช้อาบห้องเดียวกันเนี่ยห้องเนี้ยใช้อาบให้ห้องเนี้ยส่วนห้องเนี้ยเอาไว้พวกคนเช่าที่2คนประตูห้องนั้น ต่อไปมาดูส่วนที่ ต้องรอคอยมานาน <laughs> แบบ นี่คือห้องผมนะครับแดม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  นี่ครับห้องผม ถ้าคุณเข้ามาเนี่ยจะพบกับห้องผมเลย นี่คือจุดเด่นของบ้านนี้ของผมครับ คือห้องผมเนี่ยมันจะรกเป็นพิเศษเลยครับ ขนาดแม่ผมจะบ่นว่ารกเป็นพิเศษอ่ะ ไม่ต้องถามว่ารกทำไมครับ ดูครับ ขนาดโซนเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าผมยังไม่เก็บเลยครับ ดูดิ โอ้โห เสื้อผ้าผมแล้วงี้พับผ้าดีกว่าก่อนมาถ่ายช่างแม่งครับ อันนี้แล้วก็พัดลมตัวโปรดของผมครับ เอาไว้เล่นเกม ไม่ใช่เล่นเกมดิ <laughs> เอาไว้ตอนคลายร้อน แล้วก็มีแอร์ด้วย แอร์ที่ผมเพิ่งปิดไปเมื่อกี้นะครับ ยังเย็นอยู่เลย นี่โซนเสื้อผ้า เครื่องแฟกซ์ นี่กล่องเครื่องปริ้นครับ อันนี้กล่องเครื่องปริ้นของผม นี่หน้าต่าง แล้วก็ส่วนต่อไป ส่วนสำคัญที่ผมอยากคือ ส่วนของคอมผมครับ เย้ นี่คือส่วนที่ผมรักที่สุดแล้ว เป็นส่วนของคอมผม ตอนนี้ผมก็ตัดต่อคลิปเกี่ยวกับ Team Fortress อยู่นะครับ อันนี้มาถ่าย ว่างๆถ่ายเล่นๆนะครับ spoil อย่างหนึ่ง อันนี้คือเป็นการ spoil นะครับ คือว่างๆถ่ายเล่นๆของ MBM และส่วนนี้ก็คือ ตรงนี้เป็นเครื่องปริ้น เอาไว้ปริ้นงานของผมครับ ก็มีหมึกที่ใกล้หมดแล้ว <laughs> มันใกล้หมดตรงไหนวะ แล้วก็พวกของใช้นี่ ของโปรดผมเลยครับ นี่คือเราเตอร์ทัวร์ไลน์นะครับ เราเตอร์ทัวร์ไลน์ 4G ครับ 4G ปรับเสาอากาศก่อน เน็ตแม่งกาก แล้วก็มีพวกสายไฟ แล้วก็นี่โทรศัพท์ของผมครับ อันนี้โทรศัพท์ผม โทรศัพท์เก่านะ ไอ้ที่ผมถ่ายอยู่ ที่ใช้ถ่ายอยู่นี่คือโทรศัพท์อันใหม่ พ่อผมซื้อโทรศัพท์อันใหม่มาให้ครับ อันนี้คือโทรศัพท์เก่าของผม โอเค ต่อไปนี่คือบัตรประชาชน ไม่ต้องสนใจ อันนี้ ออมสินไว้เก็บเงิน เมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็ตรงนี้คือเตารีดผ้า เอาไว้ให้ผมรีดผ้าพวกนี้ เอาไว้ให้ผมรีดผ้าพวกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถุงเก็บเสื้อผ้าเก่าของผม ถุงเก็บเสื้อผ้าเก่าของผมครับ อันนี้ก็พวกของสัมภาระนะครับ มีหูฟัง หูฟังนี้ใช้ได้อยู่นะครับ หูฟังใช้ได้อยู่ แล้วก็จอยเกม จอยเกมนะครับ จอยเกมเอาไว้ต่อกับคอมนะครับ ไว้ต่อกับคอมได้ อันนี้ถามว่าคืออะไรครับ อันนี้คือซิ่ง กับยางรัดเท้าที่ผมเอาไว้ใช้กับรอดอ ตอนนี้ผมก็เรียนรอดอปี1นะครับ นี่คือซิ่งกับรองเท้ายางรัดเท้า ส่วนนี้ก็คือ ธงนะครับ ทำไมมันมี2ผืนวะ ธงที่ผมไปงานรอดอมา นี่ อันนี้เลยครับ เดี๋ยวอันนี้ก่อน ได้ไหม อันนี้ คือไมค์ครับ ไมค์เก่าของผม ไม่ใช่ไมค์เก่าดิ ไมค์ที่เพื่อนผมให้มาครับ เป็นไมค์ที่แบบมือสองอ่ะ และนี่หูฟังอันเก่าของผม อันนี้ใช้ดีนะ แต่ว่า มันพังไปแล้ว <laughs> เสียงแตกไปเรียบร้อยครับ ไอ้ตรงนี้คือชั้นวางหนังสือนะครับ ชั้นวางหนังสือของผม จะสังเกตได้ว่ามีหมวกรอดอ2ใบนะครับนั่นคือหมวกผมเนี่ยชั้นวางหนังสือของผมเป็นไงครับห้องผมรกไหมครับ ก็ถ่ายรีวิวนี่แหละ รู้สึกว่าใครที่จะตอบคอมเมนต์อ่ะช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่าส่วนไหนของบ้านของผมเนี่ยมันเป็นส่วนที่รกที่สุดเอางี้ส่วนในห้องไหนส่วนไหนของห้องผมอ่ะรกที่สุดนะครับระหว่างชั้นหนังสือตรงนี้ ชั้นตู้เสื้อผ้าตรงนั้น แล้วก็พวกตรงคอมตรงนั้นด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้คือเตียงผมครับเตียงผม เอาไว้นอน <laughs> เตียงเอาไว้นอนดิจะให้เขาพูดทำไมวะจะอธิบายทำไมอันนี้ผมไว้นอน จ้ะ เอาไว้ตอนเหนื่อยๆครับ ก็ นี่ก็ ล็อกแซกแล้วก็หมวกนั้นเป็นหมวกที่ผมไปดิกทีมฟอร์เทสเลยนะครับ เอาไงมันไม่ใช่หมวกเมดิกทีมฟอร์เทสมันเป็นหมวกคล้ายๆและนี่คือเนี่ยครับหน้าต่างเนี้ย ตรงนี้คือหน้าต่างที่เชื่อมระหว่างห้องพ่อกับห้องผมนะครับเป็น ถ้าเกิดผมทำอะไรตะโกนอะไรตรงเนี้ยพ่อผมจะได้ยินหมดครับ ตรงนั้นตอนนี้ผ้าแล้วก็ตรงนั้นนะครับเห็นตรงนั้นไหมครับน่ะชั้นวางของเหมือนกันครับแต่ว่ามันมีขยะเยอะมากพวกวางงานศิลปะอะไรของผมแล้วก็กระดาษ A4 นะครับ ก็ยังไงก็ รีวิวบ้านก็มีแค่นี้แหละครับใครที่อยากจะ ชมคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็อันนี้ผมทำคลิปนี้เพื่อแก้เซ็งแก้เบื่อนะครับ ขออภัยที่คลิปช้านะครับขออภัยที่ทำคลิปช้าก็ อันนี้ถือว่าเป็นการรีวิวบ้านอย่างนึงนะครับส่วนใครที่อยากจะให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับของนอกบ้านอะไรเงี้ยก็ request มาได้นะครับจะให้รีวิวทำอะไรอะไรก็นอกบ้านก็ได้นะครับที่ไม่ใช่พวกเกมในคอมพวกเนี้ยก็ได้แล้วแต่เลยครับวันนี้ก็ผมก็ขอกราบลา <laughs> โอ้ยนี่ก็ผมขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวบ้านของผมแล้วก็รีวิวห้องของผมที่ พ่อผมยังบอกเลยว่านี่ห้องผมเลยรังหนู ครับยังไงก็นี่คือชีวิตของผมนะครับในบ้านของผมชีวิตห้องผมเป็นอย่างนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับใครที่ชอบนะครับยังไงก็ผมขอบายเพียงนี้นะครับไปแล้วครับบายครับ